สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดก็ดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงครับผม สิบหกนาฬิกาครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็ได้มาหาซื้อของเก่าอยู่เขาวงท่าตะเกียบ คือเก่าครับมาซ้ำมื้อที่สองครับผม หลังจากเมื่อวานนี้ได้เอาไปแล้วมันก็เอาไปบ่เบิดครับมื้อนี้อ้ายชัดก็เลยมาซ้ำครับผม ก็เลยมาเอาอยู่บ้านหนองปลาซิวนำได้เต็มรถพอดีครับผม ตอนนี้อ้ายชัดกำลังจะเดินทางกลับบ้านครับผม อ้ายชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดครับผมเป็นกำลังใจให้อ้ายชัดตลอดมาครับผมอ้ายชัดก็ขออวยพรให้พี่น้องสุขุสุคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้อ้ายชัดก็บ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับผมเป็นกำลังใจกันสู่ต่อไปครับผม เดี๋ยวอ้ายชัดสิให้เบิ่งว่า มื้อนี้อ้ายชัดจะได้ของหลายส่ำใดครับผม ก่อนอื่นที่จะเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินได้ครับผมฝากกดไลค์คอมเมนต์ติดตามครับผม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับกด ซับสไครบ์ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ไปรับชมกันเลยครับผม let's go นี่ครับอ้ายชัดหัวจะออกมาจากเขาวงท่าตะเกียบครับผมบ้านหนองปลาซิว ตอนนี้อ้ายชัดกำลังสิเข้าบ้านครับผม ของที่ได้มาก็สิประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าได้เต็มรถครับผมได้มอเตอร์ไซค์สองคันครับผม เป็นเหลือแต่โค้งแล้ว มอเตอร์ไซค์สองคันก็เหลือแต่โค้ง อีกอีกคันหนึ่งคันข้างในก็มีเครื่องครับผมเป็นสแมัชครับ <coughs> ได้ขวดได้พลาสติกครับผมได้เศษเหล็ก ได้กระดาษลังครับผม หลังจากมาซ้ำมือที่สองนะครับผมก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับ ครับ เต็มลำเลยครับผม เดี๋ยวอ้ายชัดก็สิไปเอา อีกบ้านหลังนึงก็สิเข้าบ้านนะครับผมพอดีเพิ่นโทรตามครับบ้านหลังสุดท้าย นัดเพิ่นไว้เป็นเจ้าสุดท้ายครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้อ้ายชัดกะ บ่ได้มีหยังครับ แวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสู่สุคนที่เก่ามาอัปเดตให้เบิ่งว่ามาซ้ำมือที่สองจะได้หลายส่ำใดนะครับผลปรากฏว่าได้เต็มรถครับผม โศกหมานครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าอ้ายชัดเว้าหยังผิดพลาดประการใดอ้ายชัดกะ ขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุคนไว้ณโอกาสนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักก็คือเก่าแล้วครับผม มักอะไรถืกใจก็แชร์ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินได้เด้อครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไป อ้ายชัดขอตัวไปเอาอีกบ้านหลังหนึ่งก่อนครับผม ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม มื้ออื่นจั่งค่อยสิได้ลงของครับ นี่ครับผม สิบแปดนาฬิกาครับ หกโมงครึ่งครับผม มืดไปเบิด มื้ออื่นค่อยว่ากันครับผม เมื่อย ไปซ้ำสองมื้อนะครับผม เขาวงท่าตะเกียบครับ มื้อที่สองนี่หนักเลยนี่